สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์องค์เสียดงสมนี้ องค์เสียดงสมมีตำหนิสามตำหนิสม นี่องค์เสียดงสวยที่สุดในโลกสมนี่ นี่องค์เสียดงสม หาดูได้ยากสม องค์เสียดง สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งมีหน้ามีตาสม พิมพ์องค์เสียดง หาดูได้ยากสม บาทสวยๆเนื้อหนึบนุ่มสมคาบกุสม ดูง่าย องค์เสียดงสม หาดูได้ยากสมนี่หลังอังหลังดูหลังก็จบแล้วสมองค์เสียดง หลังเป็นอย่างนี้ครับ ผิวองค์เสียดงนี่หลัง กระดาน หาดูได้ยากว่าทั้งองค์เสียดง นี่เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่องค์เสียดง สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งถ่ายองค์เสียดง มีสององค์ท่านผู้ชม พิมพ์องค์เสียดง เนื้อเหมือนกันท่านผู้ชม องค์นั้นจะสีขาวครับไม่มีคราบกุองค์นี้มีคราบกุ พระไม่ได้ใช้องค์นี้ท่านผู้ชมเป็นองค์เสียดง สวยที่สุดในโลก ถ่ายด้านข้างท่านผู้ชม เป็นองค์เสียดงมีหน้ามีตาท่านผู้ชม เป็นพิมพ์องค์เสียดง สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้